มีอะไรไม่ทราบ
อะไร
นึกจะเข้าเรื่องก็เข้า
มีอะไรไม่ทราบ
เฮ้ยมาประลองปัญญากับบ้านหลานบ้านกูไหม
ลุงไปท้าเขาไม่ถามฉันก่อนเลยหรือไง
เฮ้ยเชื่อใจนะเอาเลย
ไปพี่
เราได้ทุกแบบ
อยากจะลองปัญญา ถ้าอย่างนั้นเข้าแถว ตามลำดับความหล่อให้ดูหน่อย ทหารต้องมีปัญญา ความสามารถต้องมีความรู้ต้องมีใครหล่อสุดอยู่หัวแถว ไอ้หนู ฟังบ้างเมื่อกี้นะ
หล่อสุดหัวแถว
กูบอกหล่อสุดกูไม่ได้หมายถึงแก่สุด
พี่หนีในเขาเอาเลยครับ
ขอบพระคุณลุงน้ำใจนะครับ ที่มีวันนี้ลักษณะเสียไพ่ตองมาแน่เลยมีแบงค์20ครับ
ไปรู้ดีอะไรกับเขาแล้ว
ปกติต้องแดกไอ้ กูอยากจะรัวถีบให้เด่นเลย
นี่น้องเลยนะกล้องอยู่
ทหารทั้งหมดเข้าแถว มากันกี่คนอยากจะทราบนับ
1 2
นับให้มันเข้มแข็งหน่อยสิ1 2 3 4 1 2 3 4เข้าใจไหมครับ นับ
1 2 3
อะไร แบ่งคนอื่นนับด้วยนับ
1 2 3 4
ทีนี้นับธรรมดามันจะดูง่ายไป เพราะเนี่ยคนเนี่ยแฟนคลับรู้หมดแล้วเล่นยังไงก็รู้ เนี่ยพวกพัดป้องปาก รู้หมด
กระซิบหัว
อยากจะรู้อยากจะให้รู้ว่ามีความสามารถจริง ขอแบบนับแบบจังหวะตะลุงให้หน่อย
ตะลุง
ตะลุงตุ๊บมึงดูมือดูไอ้แบงค์ดูมือ
ตกอย่างเขารู้น่ะ
จังหวะตะลุง
2 2 2 2 2
เฮ้ย
2 2 2 2
เฮ้ย
2 2 2 2
3 2 3 2 3
มึงฟังจังหวะที่ไหนมาเนี่ย
3 3 3 3 3 3
นี่เอื้อนด้วย
เดี๋ยว กลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
สามชาติไหม
สามชาติขอสามชาติมา ไม่ต่อที่ใครนับดิ
3 3 3 3
2 2 2 2
1 1 1 1 1 1
2 2 2
3 3
3 3 3 3
โอเค
ไอ้คนนั้นผิดอ่ะไอ้คนนั้นผิดไอ้คนนั้นผิดอ่ะ
เดี๋ยวสิหนูใจเย็นเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
คุณแม่งมี
นับแบบนี้มันก็ดูธรรมดา
มีกักมุกให้กันด้วย
ต่อไปผมก็อยากจะ ลองปัญญาของพวกคุณใครจะมีความจำดีที่สุดผมจะบอกคำไปคนละหนึ่งคำให้คนนั้นจำไว้ จำไว้คำของใครของคนนั้นนะไม่ผมจ่อที่ใครให้บอกคำของตัวเองมา ของคุณเอาไปง่ายๆชามเขียวความเช้าชามขาวความกำ
โอ้โหโคตรชัดเลย
ชามเขียวความเช้าชามขาวความคำพูดดิ
พูดได้แบบเขา
จำเขียวความเช้าจำขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้า
มึงฟังกูไว้จืด มึงพูดเลยชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
เอาให้เหมือนเขาดิ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
อ้าวไม่ให้พูดให้ชัดๆเหรอ
เนี่ยจำไว้ไปท่องเราไว้ ของเรา เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
สบาย
ขอทวน
เด็ดดอก จำปี
เสียบหูนะ ถ้าเสียบผิดมึงค้นหมดนะ
เด็ดดอกจำปีเสียบ
หู
เสียบหูอีปุ๊
ไปยืนรอ ของเรา เอาอะไรดี ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ไหลย้อย
เอาใหม่ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ของเรา
สบาย
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ มึงต้องไม่เอาแบบที่นัดไว้มึงจะได้ไม่จำกัน
เอาหน่อยวะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้ขัดแตะ
แหกแตะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
นี่แหกผิดให้แม่งโล่งเลย
โอ้ยนี่พูดชัดกับเพื่อนเลยนะ
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
โอ้โห
สุดยอด
เฉียบขาด ขออีกที
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
จำได้ทุกคน จำกันได้ใช่ไหมขอจังหวะสามช่ามา ไม่ผมจ่อที่ใครคนนั้นให้พูดคำตัวเองว่า ไอ้เบิร์ด อีนั่นก็ชวนคุย อะไรของมึงเนี่ย
บอก เด็ดดอกจำปีเอาเสียบหูอีปุ๊
เขียวเช้าทางขวา
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ไม้ขัดแตะ
มาเอาจังหวะ
ไม้ขัดแตะและแหกดูรู
น้ำลายยายไหล
ไม้ขัดแตะและแหกดูอีปุ๊ไม้ขัดแตะและแหกอีปุ๊ไม้ขัดแตะและแหกอีปุ๊
เช้าทางขวา ยายกินลำไย
ไม้ขัดแตะแหกอีปุ๊ไม้แหกอีปุ๊แหกอีปุ๊
มึงไอ้ เล่นสะเพลินไปอีก
มึงอย่าเล่นนานกูขำเอง
ไม่นาน
เอาขำตัวเองซะ
เส้นตื้น
ไม้
เฮ้ย
ไม้อยู่นี่
ไม้ขัด
ไม้ใครเรา ใจเย็นสิใจเย็นสิบอสตั้งสติสิ ของเราอะไรของเราอะไร
โอ้ขึมขึมขึม
เช้าเขียวความเช้าจำความครับ
ถูกไม่ใช่ เช้าเขียวหอย
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ดีมาก มาหอยที
ไม้ขัดแตะ ไม้ขัดแตะไม้ขัดแตะอีปุ๊ ไม้แหกแตะอีปุ๊ไม้แหกอีปุ๊
แหกนี่อะไรอีโก้แล้ว เอาไหม
ยายกินลำไยน้ำลาย
ไม้มันมาก่อน
ไม้ขัดแตะ
ไม้ขัด
ไม่ใช่แล้ว
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้
อีโก้ อีโก้อีโก้ โอ๊ย ไปกลับ เดี๋ยววันเนี้ย เล่นงานจ้าเสร็จพรุ่งนี้ไปเล่นงานอีปุ๊ต่อ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม